สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้มีเมนูนำเสนอจ้า เป็นผัดไก่ใส่หน่อไม้สดเฮาจ้า มื้อนี้ต้มมาเรียบร้อยเนาะมีดเนาะ เป็นหน่อไม้หลังบ้านจ้า บ่ได้ซื้อ แล้วก็มาปอกแล้วจ้า แล้วก็มาต้มเนาะ มีดต้มเกลือ จ้า ต้มน้ำตาลนะจ้า มื้อนี้ก็สิจืดไวหวานไวจ้า บ่ขมเนาะมีดเนาะ
ตำหยังแน่นี่
นี่ก็เป็นตำพริกกระเทียมจ้า นี่ เอาไปคั่วเลยบ่
แม่น มีด แม่จะไปทั่วถ่าย
ไก่เฮาก็สับเรียบร้อยแล้วจ้า สับมุนๆๆ ผักใส่ก็สิเป็นโหระพาบ่มีด
จ้า
บางคนอยากมักกะเพราก็ใส่ใบกะเพราก็ได้จ้าเนาะแม่
จ้า แล้วแต่ผู้มัก
ตอนนี้ถือว่าใบโหระพาก็ถือว่าหอมแล้วจ้า เครื่องปรุงก็สิมีเป็นผงชูรส
ลืมใบมะกรูด
น้ำมันหอย แล้วก็เป็นน้ำตาลจ้า ซอสฝาเขียว น้ำปลา น้ำมันจ้า น้ำมันพืชเฮา ง่ายๆ แหละจ้า มื้อนี้แต่ว่าแซ่บจ้า เมนูหากินได้ง่ายจ้า เพราะว่าน้องเนยคิดว่าทุกบ้านอาจจะมีอยู่แล้วจ้า หน่อไม้เนาะแม่เอ็ด เฮาซื้อไก่มาแกงมาหมกหยังก็ได้เบิดละจ้า เกี่ยวกับหน่อไม้แซ่บเบิด อันหยังก็แม่
มาเอาใบมะกรูด
ไอ้มันตอนมาต้มบ่มีแม่ ใบมะกรูดมาแล้วจ้า บัดทีนี้
เอาไว้แต่
เมื่อกี้ลืมติแม่
แม่น เอาไว้แต่ใส่พร้อมกันลงจั่งหอม
จ้า โอ้ เด็ดก้านออกติมีดแม่เอาแต่ใบมันจ้า
จ้า
ก้านมันสิแข็งหน่อยเนาะมีเนาะเอา
จ้า <laughs> มันน้อยลูก
อันใหญ่เขาก็เอาออกจ้า อันน้อยก็เอาเลยเนาะ
แม่น
เป็นหอมหอมจ้า หอมใบมะกรูด จ้า
ไป บอกว่าเราบ่รู้
จ้า นี่ก็บอกไปแล้ว มันก็น่าตายเนี่ย ไปกันนะ อุ้ย แม่มาทอด เอ้ย มาเจียวพริกกระเทียมทาแล้วจ้า
มันหอม พอดีไก่มันสิมีตอนมันนำอยู่
ก็เลยบ่ได้ใส่น้ำมันหลายจ้า แม่น เฮาก็เอาตอนมันออกหน้าจ้า บัดทีนี้ เพื่อน้ำมันของหนังไก่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ผสมกันไปจ้า มาคั่วไก่ก่อนเลย มันสิหอม ไก่ก็สิบ่คาวเนาะแม่ยิดเนาะ
จ้า
ก็สิกลิ่นหอมยิ่งสับมุนๆ ล่ะจ้า โอ้
ลองเด็ดจ้า
รับรองเมนูนี้เด็ดอีหลีจ้านี่ เด็ดใบมะกรูดละจ้าหนึ่ง
โอ้โหระพาทีนี้
จ้า
รับมุกได้พี่น้องเอ้ย
เด็ดขวนได้แม่นบ่ล่ะแม่เด็ดอีหลีจ้า
จ้า เมนูเด็ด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 
เมนูดังจ้านี่ ดังไฟก่อไฟจ้า
น้องฟางเฮ็ดหยังเนาะน้องฟาง
อุ้ย หอมแท้ ยังฟางประดิษฐ์หยัง นักประดิษฐ์หน่อยจ้า ช่วงนี้ฝนก็ตกแล้วจ้า จีจักหน่อยเนาะ มีไปซ้อนก็ตกจ้า วันสิบ่ตก
แต่ว่าจักหน่อยก็ตกอีกนี่
มันครึ้มมาเบิดมื้อแล้วจ้า
วันศีลเนาะจ้ามื้อนี้
วันศีลบ่แม่
แม่น ศีลแปด
มื้อใดก็มีแม่ที่ว่านั่นแม่
ศีลห้าหน้าล่ะลูก วันเสาร์หน้า
วันเสาร์หน้า
จ้า
วันโกนแม่ยินว่า
บ่ สิเป็นวันพระ ศีลอัน 15 ค่ำ บุญประดับดิน บุญข้าวสากนะจ้า
ได้ถ่ายคลิปบ่เฮามีแม่ ได้เต็มในมีด
เออ สิเฮ็ดให้เบิ่งอยู่จ้า ห่อ
เดี๋ยวบ่ได้บ่รู้จักจ้า ทางอีสานเนาะมีดเนาะ
จ้า เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้เบิ่งอยู่
รอชมจ้า รอชม
วันศุกร์คือสิได้เตรียมห่อไว้ เพราะวันเสาร์เราก็ได้ไปวัด
ไปแต่เช้าเนาะมีดเนาะ
จ้า
ตอนไปได้ถ่ายเบิ่งให้แม่ กล้องเฮาบ่งามเนาะ บ่ได้ถ่ายจ้า บ่ได้ถ่ายตอนวิธีการเฮ็ดเนาะมีเนาะ เฮ็ดเปิ้นก็มีแม่ยายบ่แม่
วิธีห่อข้าวสากจ้า แม่เอาไว้จะไปยาย ยายช่วง 5 โมงนี่ล่ะ
จ้า จ้า ต่อไปก็สิมาปรุงเครื่องกันเลยจ้า เครื่องปรุงกันเลย ขั้นตอนแรกก็สิใส่น้ำปลาจ้า ไก่เฮาก็ถือว่าสุกแล้วเนาะมีเนาะ
จ้า
บ่สุกบ่ได้จ้า เฮาปรุงเครื่องแนก็สินานสุกอีกเนาะมีเนาะ เฮาบ่เฮ็ดให้มันสุกเลยจ้า
มันหอย
ต่อไปก็ใส่น้ำมันหอยจ้า
เดี๋ยวบ่เห็นแล้วลูก
หอมๆ น้ำนี่บ่ได้เพิ่มน้ำเปล่าเด้อจ้า น้ำมันเฮาจ้า น้ำมันจากอันหนังไก่จ้า หลายๆ เนาะมีเนาะ โอ้ โลจ้า น้ำตาลโล
ไอ้ก็ผงชูรสโล
<laughs> ผงชูรสนี่ตักออกจ้า ว่าน้ำตาลนี่ใส่แล้วใส่เลยจ้า อย่าใส่ซอสฝาเขียวจ้า เพิ่มความนัวๆ เค็มๆ สิบ่เค็มปานใดจ้า
อันนี้ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่เด้อจ้านี่ แต่ว่าแม่สิใส่
ผงชูรสจ้า เปรียบเป็นช้อนก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะอะมีด
จ้า
จ้า
ใส่จักหน่อยอะจ้า มันแซ่บ
ใส่รสดีบ่แม่นี่
ผู้ใดอยากใส่ก็ใส่ แต่แม่ถ้าบ่ทันอาจจะใส่ แม่คือว่ามันสิแซ่บ
ซิมเบิ่งก่อนจ้า มันบ่ปานใด แบบบ่นัวบ่กลมกล่อมเนาะมีเนาะก็สิได้เพิ่มรสดีจ้า
จ้า
จ้า หลังจากเฮาปรุงเรียบร้อยก็สิเอาหน่อไม้เฮาลงไปเลยจ้า หน่อไม้ต้มเฮาจ้า ที่เฮามาซอยบ่มีแม่
จ้า
ซอยเป็นสี่เหลี่ยมยาวๆ เนาะมีดเนาะ เป็นแผ่นเป็นแผ่นยาวๆ จ้า
แล้วแต่ตามใจเลยจ้า ผู้ใดมักสั้นมักยาว
ดอกน้อยว่าส่ำนี้ล่ะจ้า พอดีกินงามๆ เลย
พอดีลวกใส่ปากก็ดีที่ไหน
จ้า พุ้นน่ะ มื้อนี้ก็มีพิเศษจักหน่อยจ้า มีข้าวเจ้ากินนำจ้ามื้อนี้
อุ๊ย แม่สิใส่รสดี
เป็นอาหารไทยเนาะมีดมื้อนี้
จ้า
ต่อไปสิมาปรุงรสดีเพิ่มจ้า อีแม่ว่ามันจางโพดว่าซั่น มันว่า
จางจักหน่อย
มันบ่นัวปานใดจ้า ก็เพิ่มรสดีละจ้า
อุ้ย
โอ้ โล
บ่ได้เด้อจ้านี่
ก้อนอันเก่าคืนจ้า
คืนเลย
โลโพด
โอ้ มันถืกอากาศด้วยนี่
ต่อไปก็สิมาคนๆ กันเลยจ้า คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งเครื่องปรุงทั้งหน่อไม้ไก่เฮา
พุ่นน่ะ ก้อน
ใหญ่นะ มันเข้ากันเลยจ้า ก็สิกลมกล่อมโพดอะจ้า ก้อนบักใหญ่เนาะแม่ สองสามก้อนพุ้น
เบิดห่อเลยทีนี้
จ้า ต่อไปก็สิเอาผักโหระพาใส่ลงไปเลยจ้า ใบโหระพากับใบมะกรูดที่เฮาฉีกเรียบร้อยจ้า สิเอาก้านมันออก จ้า ต่อไปเฮาก็สิเอาผักลงไปเลยจ้า ใบโหระพา ใบมะกรูดที่เฮาเตรียมไว้จ้า คนเลยบัดนี้ อุ้ย งามงาม
แซ่บพร้อมแล้วลูก หอมหอม
สีงามจ้า เป็นตาแซ่บ ต่อไปก็รอให้ผักเฮาแวบๆ จักหน่อยจ้า ให้มันสุกจักหน่อยเนาะ มีดเนาะ
จ้า
อันนี้ก็สีสดโพดจ้า พุ้นนะ ให้เบิ่งสีสันจักหน่อยจ้า ผัดขายได้มีดแม่
ได้ละ แต่บ่ได้เฮ็ดอันใด
ยังบ่ได้เฮ็ดติแม่
จ้า อิหยังมันก็แพงเบิดเนาะ
จ้า
แต่เขาเจ้าก็เฮ็ดได้อยู่เด้ล่ะลูก มันเจ้าได้
ขายดอกจ้า เฮาบ่ได้ซื้อเนาะมีเนาะ เฮาเฮ็ดขายดีหน่อไม้จ้า เพราะว่ามีหน่อไม้อีกเนาะแม่เย็ด
จ้า
ไปซื้อเครื่องมาเพิ่มละจ้า นอกจากหน่อไม้
ลดต้นทุนไปเนาะ
จ้า บางคนได้ซื้อหน่อไม้ได้บ่แม่เย็ด เพราะว่าเจ้าเฮ็ดทุกมื้อจ้า ก็สิบ่พอกินจังซี้แม่เย็ด ต้องปลูกไว้หลายกว่านี้จ้า
โอ้ย หอมจ้า
หอม
รอให้ผักมันสุก
ป๊าด กินโหระพาแม่ นี่ขออภัยจักหน่อยจ้า มันเป็นช่วงแลงพอดีเนาะมีเนาะ ช่วงบ่ายค่ำๆ จ้า เขาเจ้ากวนมันช่วงนี้ก็สิขี่รถกายไปกายมาเนาะ มีว่าเอามันไปขายจ้า ก็สิเสียงดังจักหน่อย
ลุยน้ำคุกคิกคุกคิก
เพราะว่าบ้านติดถนนกันเลย รถกายไปกายมาก็ได้ยินเสียงชัดชัดเจนจ้า นั่นนะ คนไปเรื่อยๆ เลยจ้า จนกว่าผักเฮาสิสุกๆ แวบลง มันเข้ากับเนื้อหน่อไม้เฮาเลย
มาซิมเลยก่อน
กินได้เลยบ่มีด
ให้ผักมันสุกก่อนลูก
จ้า
ไปตอนกินเลยจ้า
ต่อไปก็สิไปกินกันเลยจ้า แซ่บๆ นำกันจ้ามื้อนี้ ไปหยังฟาง หยังฟาง
<laughs>
จ้า น้องฟางถ่ากินแล้ว แล้วว่ามันหิวได้นี่มีเย็ด
จ้า
ต่อไปก็รอให้ผักเฮาแวบๆ จักหน่อยจ้า มันก็สิหอมเนาะมีเนาะ หอมพวกใบมะกรูดอะจ้า กินได้บ่แม่ใบมะกรูดแม่ หยังกินกับไปเลยเนาะ
จ้า ได้ หอม
มื้อนี้กินได้เบิดทุกอย่างจ้า เป็นเครื่องสมุนไพรเบิดเลย ทั้งผัก ทั้งอีหยัง บ่ได้ออกเนาะมีเนาะ ฟางอย่าเล่น เร็วๆ มันสิลวกมวกมือ จ้า ต่อไปก็สิไปกินกันเลยจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า จ้า ตอนนี้ก็พร้อมเรียบร้อยแล้วจ้า ทั้งข้าวเจ้าเฮาบ่มีเฮ็ด เฮาก็สิมาตักรวดกันเลยจ้า เนี่ย จานไผจานมันเลย นี่น้องฟางผ่านไปจ้า ของฟางบ่แม่นนี่
แม่น
น้องฟางหยิบให้เลย นี่ของแม่เย็ดจ้า
หลายก็น้องฟางเด้อ นี่ๆๆ
โอ้ กำลังฮ้อนๆ อยู่จ้า
เพิ่มได้ตามใจชอบ
อายยังออกอยู่ อายแนวกินเฮา
เอามาจานอีก
ปึ๊บปึ๊บ จานอีกจานหนึ่ง จานของเนยจ้านี่ ป้า เป็นตาแซ่บแท้ แซ่บหรือไม่
โอ้ แซ่บอยู่
ลองดูจ้า ลองเฮ็ดตามได้เลยจ้า เอาอีกหน่อย หน่อไม้ มีแบบนี้หน่อไม้ นี่ล่ะ
สวดเลย
นี่จ้า ต่อไปก็สิมากินกันเลยนะจ้า ไปไหนฟาง โอ้ ฟางนั่งพร้อมแล้ว พร้อมกินแล้ว จังบางฟางหิวแฮงแล้วนี่ นี่ขอจัดจานนิดนึงจ้า สถานที่ ปึ๊บปึ๊บ ของน้องเนย
ของแม่
ของแม่
ของน้องฟาง
ของน้องฟางจ้า เรียบร้อย สามจานจ้า
จานละ 30 บาท
ต่อไปมากินกันเลยจ้า สวัสดีจ้า มาจ้า กินกันจ้า บัดนี้นี่
โชว์ของไผของมันเลยน้องฟาง
นี่ขอจับโชว์นิดนึง
น้องฟางแม่โชว์ให้
จ้า ไปกันสิมากินกันเลยจ้า อย่างแรกต้องมาดม มาชิมก่อนเลย
มาดม
โอ้ หอมเครื่องแฮงจ้า หอมเป็นใบ พวกใบมะกรูดเด่นเนาะมีเนาะ พวกอันที่เอามาใส่ไม่มีมา <coughs> เป่าจักหน่อยจ้า
ฟางบ่ยอมเด้ ยกเอง
นัวพอดีจ้ะ มันจะเอาใส่โหระพาแม่แม่ ยังแซ่บ
มันหอมเนาะ
ยิ่งมาก็จะหน่อไม้กินกับกรอบจ้ะ เมนูนี้เลยแนะนำจ้ะ เฮ็ดตามไปเลย นี่ ที่เนยบอกได้จ้ะ ใบมะกรูดกินได้จ้ะ ใบมะกรูด
ฟางไม่ยอมแพ้เลย โชว์ทุกคำเลย
แซ่บแฮงแม่ ใบมะกรูดที่เรายำขาดมันมีแม่ อ่อนแฮงจ้ะ โอ้
ค่อยๆ ยำลูก
เนยมักสุดคือจะหน่อไม้
แม่ได้กินก้นมัน
แนะนำมาเทื่อเดียวจ้า เนยติดใจเลย อันนี้แม่คือแกงแม่ ตอนนี้ก็มาคือเก่าจ้า เมนูกินกับหน่อไม้มันแซ่บเลยว่ะ
โอ้ เป็นฟ้าเป็นข้างในเลย
ข้าวแลงเขาจัน ข้าวเย็นจ้ะ หน่อไม้ นี่คือที่สุดแล้วจ้า กินไปบ้าง
ตกน้ำกิโล
ว่าแซ่บบ้าง ตัวป้าสิว่าเออแซ่บแท้ น้ำได้ไหม อีโซโซได้มี นี่เขาโซปิดท้ายด้วยใบมะกรูดพร้อมจ้า หน่อไม้เขาพร้อม คุณ
ยอมแพ้เลย อ๋อ เราหอมไหม
แล้วตรงนี้คือเมนูนี้เลยมักสุดจ้ะ
เบิดพอดี
ง่ายแซ่บเนาะมีเนาะ วิธีง่ายๆ แล้วก็อยู่ท้องโดนพร้อมจ้า ประหยัดงบดีเนาะมีเนาะ นี่เนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วจ้า มาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจทางช่องครัวเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์แล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า ไว้จ้า บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย น้องฟางบัดดีหมู่แม่